ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ ก็เป็นบทเรียนอีกบทหนึ่งนะครับสำหรับ เรื่องการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ บทนี้พูดถึงเรื่องการจำลองความคิด การจำลองความคิดคืออะไร เมื่อโปรแกรมเมอร์ต้องการจะเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเมอร์จะต้องมีการ วางแผนซะก่อน ไม่ใช่อยู่ๆจับโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็เขียนเลยก็เป็นไปได้ในโปรแกรมขนาดเล็ก แต่ถ้าเป็นโปรแกรมขนาดใหญ่นะครับ โปรแกรมเมอร์ก็จะต้อง วางแผน ถ่ายทอดความคิดออกมาเป็น ลักษณะของขั้นตอนการทำงานนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำงานที่โปรแกรมเมอร์นิยมใช้ก็จะมีอยู่ 2 อย่าง นะครับ อย่างแรกก็คือ flowchart เป็นสัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปร่างเป็นสัญลักษณ์ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเขียน pseudo code นะครับ หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยเราเรียกว่ารหัสเทียม นะครับ ทีนี้ในคลิปนี้ครูจะแนะนำเรื่องการเขียน flowchart ก่อน flowchart คืออะไร flowchart ก็คือสัญลักษณ์ของขั้นตอนการทำงาน นะครับ ซึ่ง ได้มีการตกลงกันแล้วว่าสัญลักษณ์แบบนี้หมายถึงอะไร นะครับ รูปร่างแบบนี้หมายถึงอะไร นะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียนกระบวนการขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ทีนี้เรามาดู flowchart กันเลยนะครับ flowchart คืออะไร นะครับ สัญลักษณ์ของ flowchart เนี่ยจะเป็นลักษณะของ การ ไหลของข้อมูลนะครับ การไหลของข้อมูล หรือการไหลของการทำงานนะครับ สัญลักษณ์ก็จะมีมากมายหลายแบบนะครับ ตัวแรกที่ครูจะให้นักเรียนรู้จัก นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เราเรียกมันว่า terminal นะครับ terminal terminal นะครับ ก็คือการเริ่มต้นและลงท้ายตัวโปรแกรม นะครับ ตัว terminal นะซึ่ง terminal เนี้ย นะครับ ก็จะใส่ข้อความเข้าไปข้างใน ครับ เช่น start end นะครับ อันนี้คือ terminal ครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป เส้นทุกทิศทางนะครับ เส้นทิศทางหรือเราเรียกว่า flow line ปกติทิศทางการไหลของโปรแกรมเนี่ย จะเริ่มจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวา นะครับ การไหลย้อนขึ้นข้างบนก็มีนะครับ การไหลย้อนขึ้นข้างบนก็มีนะครับ นี่คือทิศทางนะครับ ต่อไป นะครับ สัญลักษณ์ตัวต่อไปนะครับ สัญลักษณ์ตัวต่อไป การ process นะครับ การ process หรือการปฏิบัติงาน นะครับ การ process หรือการปฏิบัติงาน นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ การ process ก็คือการประมวลผล การปฏิบัติงาน การประมวลผล บวกลบคูณหารนะครับ เป็นการ process นะครับ โอเค ต่อไปการรับข้อมูลด้วยมือนะครับ การป้อนข้อมูลด้วยมือ นะครับ การป้อนข้อมูลด้วยมือ ครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ คล้ายๆแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็ตามด้วยสัญลักษณ์การแสดงข้อมูลนะครับ หรือเราเรียกว่า นี่นะครับ display นะครับ ก็คือจุดที่เราจะปริ้นออกหน้าจอนะครับ แต่ถ้าเราจะปริ้นออก เป็นเอกสารออกเครื่องพิมพ์ เราก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ นะครับ คล้ายๆหน้ากระดาษ นะครับ การทำเอกสาร document นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ตัวนี้คือการตัดสินใจนะครับ decision ให้มีการตัดสินใจเมื่อไหร่ if else นะครับ else if นะ ถ้าแล้ว ถ้าใช่ทำอะไร ถ้าไม่ใช่ทำอะไร ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ นะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง ส่วนสัญลักษณ์อื่นๆนะครับเพิ่มอีกนิดนึง จุดเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อหน้ากระดาษครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง สมมุติว่า เราวางแผนจะไปโรงเรียนนะครับ เราวางแผนจะไปโรงเรียน นะเริ่มต้น เราก็ตื่นนอนนะครับ ตื่นนอนเสร็จทำอะไรครับ อาบน้ำแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัวเสร็จทำอะไรครับ ไปโรงเรียน เสร็จแล้วก็ จบ อันนี้คือรหัสเทียมหรือเราเรียกว่า pseudo code นะครับ ส่วน เมื่อเราเขียน flowchart นะครับ เมื่อเราเขียน flowchart เราก็จะเขียนลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ terminal นะครับ terminal นะครับ ตื่นนอนเป็นการ process อาบน้ำแต่งตัวเป็นการ process ไปโรงเรียนเป็นการ process แล้วก็สุดท้ายจบการทำงานนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆ เชื่อมต่อกันด้วยหัวลูกศร นะครับ หัวลูกศร ฉะนั้นการทำงานขั้นตอนนี้ก็จะมี วิธีการจำลองความคิดออกมาได้ 2 แบบก็คือใช้รหัสเทียมหรือว่า pseudo code หรือ เราจะใช้ตัว flowchart ก็ได้นะครับ ฉะนั้นสำหรับบทเรียนนี้ ครับนักเรียนจะรู้จักสัญลักษณ์ นะครับของ flowchart นะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ต่างๆ จะถูกนำมาใช้เรื่อยๆ ในบทเรียนต่อๆไป นะครับ สำหรับบทเรียนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ